สวัสดีครับผมตอนนี้ เรามาเยือนแสมสารเนี่ยครับ นี่เรามาแวะถ่ายรูปจุดเช็คอินนิดนึง โอ้โหชันนูนสุดยอดมาก บรรยากาศครับว้าว ว้าวสวัสดีครับนะ มาถึงแสมสารนะครับวันนี้จะลง เรือตกปลาพี่อำนาจครับ ไต๋เก๋ฮะไม่รู้จะประสบความสำเร็จเปล่า อาจารย์นูนนะครับนี่ทีมงานบางปะกง fishing มาแล้วโอ้โห แน่นอน ไข่ลูกมันใหญ่ ยอดจริง สู้ๆ นะครับ ไปครับวันนี้ทีมงานบางปะกงว่าไงครับ
นี่ครับนี่ครับ
วันนี้น่าจะ
ไม่ได้ออกทริปมานานอ่ะ
โอ้โคตรนานนะ
เออ
ทะเลไม่มาเลยครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรอพี่อำนาจกันครับวันนี้อยู่จุดชมวิวแล้ว ยอด มาครับวันนี้อยู่ที่แสมสารครับ มากับไต๋เก๋ครับแล้วก็ ทีมงานบางปะกง fishing
แดดอุ่นๆลูบไล้ผิวกาย
นานๆออกทีเนี่ย
สายลมโบกไกลลูบไล้หัวใจ
นานๆออกที
ห้องบ่อยเลย
คลื่นซัด กระซิบแผ่วเบา
ต้องลากคนชวนดิ
เนี่ย3คนแล้วเนี่ยวันนี้
เสียงของทะเล
ดู
กำลังเรียกเรา
ตัวเต็ง
ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจลอยไป
ไปไปกับคนก็ได้ตัวแล้วเนี่ย
ตามคลื่นหาดทราย
ได้ตัวเลยแหละ
ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม เท้าจมน้ำใสเย็นสบาย แดดสีทองทาปลายขอบฟ้า โลกทั้งใบเหมือนหยุดเวลา เมื่อเธอและฉันอยู่กลางทะเล ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจลอยไปตามคลื่นหาดทราย ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม เก็บทุกภาพไว้ในความทรงจำ
นมกลัวผมหนัก
ทุกหยดน้ำเค็มนั้นคือคำว่ารักเสี้ยวนาทีนี้ไม่ต้องการสิ่งใด แค่มีเธออยู่ข้างกายกับเสียงของทะเล ออกไปโอบกอดทะเล ลอยใจให้ลอยไปไม่มีจุด
เข้าสู่แกนไลน์
หมาย ปลายขอบฟ้าจะเป็นบ้านเรารักเราล่องลอยไป ตามคลื่นทะเล
เรือป่าได้
กันลืม
ฮะ อาบน้ำได้อาบน้ำบ้านผม
ก็ลืมเอาชุดมาเปลี่ยน
ไปไล่ก็ชุดเดิมนี่ก็ได้
กะจะโดดน้ำทะเลเลย
แก้ผ้าได้พี่เด็กๆอ่ะ
ไอ้ห่าเนี่ยภาษากันได้ปะ
โดด
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวลองดู
กัดขาเลย
ลองปลาเช็คปลาครับ
เรา
เช็คเดี๋ยวผมเช็คก่อน
มาแล้วครับโอ้ยสาม เหลือกินเหลือ
โอ้ผลิตดี
มันมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วย
เราคือนักตกปลา ออกเดินทางไปตามสายธารา แสงแดดร้อนหรือสายฝนมา ไม่มีทางหยุดพวกเราได้รองนา เดินทางไปไม่ต้องกังวล กับคันเบ็ดคู่ใจไม่เคย
มาแล้วครับตัวแรกครับมารู้กันปลาอะไร
มองไปไกล
เฮ้ยปลาเก๋าวิ่งด้วยเฮ้ยปลาเก๋าอีกแล้วนะ
สุดเส้นขอบฟ้าน้อยปลาใหม่ๆยังรอพวกเราเสมอ
นี่สาวสเป
พวกเราคือนักตกปลา ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ
ครับมาแล้วครับ เออสีสวยสีสวย
ทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่น
โอ้
เหนือใต้ออกตกพวกเรา
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ครับโอ้ยอดเลยครับ ผลงานครับโอ้โหน้ำยา
มา
เหยื่อปลาหมึกครับผมวันนี้
โยนเหยื่อไปได้ลุ้นกันทุกตอน
แต่อันนี้ดันเหรอ ไปเก๋เราดีกว่าครับผมตอนนี้ <laughs> มาแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับพักผ่อนเลยครับอาจารย์นูนเรา โอ้โหลมเย็นแดดร่มกลางทะเลโอ้โหสุดยอดเลย คลื่นกล่อมนอนด้วยอุ้ยใหญ่เว้ย
ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่เอาเย่กับนายมังเหนียวซี
ไปเก๋ดีกว่าครับผม
ท้องฟ้าเปิดไม้ใหม่กำลังรอเรา มันอยู่สีน้ำทางพวกเราไปลุยกันเลย
ตอนนี้มาตกปลากองอยู่นะครับ โอ้ยเราเบลอเลยประแดง
พวกเราคือนักตกปลา
ประแดงประแดง
ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ
ผลงานครับเก็บไว้แล้วนะ
ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่น
ครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่เอาเย่ไปกับนายมันเหนียวสี
เออ อีเหม็น โอ้โหแน่นอนครับผม มาครับจารุนครับ อุ้ย
หางเหลืองเลย
เฮ้ยซาซิมิซาซิมิ
อุ้ย ปลาแพง
โอ้โน่นสีขนขึ้น
ปลาแพงปลาแพง
มันในทะเล
เอาละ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 ไหวละลงมาละลงมาละ อยู่ว่าไตเห
อยู่แต่ว่าไม่ใช่ครับ
อ๋อ
พวกเราคือนักตกปลา
จำแยกไปแล้ว
โลงเรือกลางท้องทะเลโยนเบ็ดลงน้ำไปพวกเราลุยเฮฮากันให้เต็มที่ถึงแดดจะร้อน
นี่อร่อย
ถึงลมจะแรงพวกเราไม่
เหลืองขมิ้น
ใจมันรักมันเรียกร้องให้เราออกล่องไปตามฝัน
มาดูไตเก๋ลอย
เฮ้ ลุยไปฝ่าคลื่นลมไม่สนแสงแดดแผดเผา
นี่ครับ
เพียงเบ็ดที่สุดแรงเอาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาให้เร็ว
เกี่ยวปลาเกยตัวเดียวครับ
วันนี้ต้องมีดวง
มาลุ้นกัน
วันนี้ต้องมีเฮปลาตัวใหญ่ติดเบ็ดแล้วก็ลูกก็โลกให้มันไปเลย
ดูสิ แฮนไลน์แฮนไลน์มาแล้ว
เสียงคลื่นกระทบหัว
ยู สีเสียดสีเสียด
ตามจังหวะของทะเล
โอ้เยอะไม่ดีกว่า
ท้องฟ้าสีครามน้ำสีแสงคลื่นลมพัดเย็นแสงแดดเอาใจให้พวกเราออกเดินทางตามหาความฝัน
สีสวยดีนะเนี่ย แต่ว่า มัน ตามเจ็บไหมฮะ
เนี่ยข้างบน
ปล่อยใจไปตามสายลม
อื ม
ตราบใดที่มีทะเลกับพันเป็นคู่ใจพวกเราไม่เคยยอมแพ้
ทั้งนั้นแต่ ตามเจ็บ จี๊ดจี๊ดน่ะ นี่มันสลิดสลิดดีกว่า
มาเดินจับคันเบ็ด อีกเรือแก้วขึ้นมาให้ท้องทะเลเป็นพยานว่าวันนี้พวกเราคนสุขอุรา
อืม ไปมาคันพวกเราเกะกะนะ
พวกเราโตไปให้สุด
หรือเราจะเกี่ยวตัวเบ็ดมั่งลอยมั่ง
คืนนี้ฉลองกัน
เอาดิ
<laughs> แต่ว่าควันเขาเละเทะเลยเนี่ย
ให้สุดเปรียงมันมาให้โลกต้องขอหัว
ได้ครับตกได้ก็ใส่เกี่ยวก็เกี่ยว
ฝั่งนู้นเนี่ย อืม
น้ำเด็ดผมก็มีหนามัดด้วย
โอเคครับครับ เราไต่
ใส่ลูกหมุนก็ได้แล้วแต่
คลื่นลมไม่สนแสงแดดแผดเผาเปลี่ยนเด็กที่สุดแรงเอาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาให้เร็ววันนี้ต้องมีดวง
ลูกหมุน ไม่ใส่ก็ได้
วันนี้ต้องมีเฮ ปลาตัวใหญ่ติดเบ็ดแล้วก็ลูกก็ลูกให้มันไม่ลันไปเลย
ไม่เยอะถ้าเยอะไม่
เสียงคลื่นกระทบหัวเรือใจมันเต้นตามจังหวะของทะเล
ได้ เยอะนะอยู่
ท้องฟ้าสีครามน้ำสีแสงคลื่นลมพัดเย็นแสงแดดเป็นใจให้พวกเราออกเดินนี้เฮปลาตัวใหญ่ติดเบ็ดแล้วโคลูกก็ลูกก็ให้มันไปเลยให้มันไปมันไปเลย
ใจ ไปช่วยย้อนไปช่วย โอ้โหไม่ทัน
อือหือ เยอะมือเลยป่ะ โอ้น่าสนใจ นี่แต่เราได้ปลาซาชิมิเอาแล้ว ว้าว เรารอดแล้ว
รอด
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มเปลี่ยนบทบาท
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนด้วย
ใช่ใส่จะวางน้ำมันตามขวดนะ
ตามนะพี่มา มาแล้วมาแล้วสิงขน อะไรวะเขาเรียกอะไรสีเสียดสีเสียด
เสียบสีเสียบ
ส่วนของเราเนี่ย4,000แล้วเนี่ย
ลองมันตามขวด จับดีๆเงี่ยงบนกัน
อะไรเนี่ย ถูกพิมพ์หน้ากันครับตอนนี้ครับโอ้ย
ขนใหญ่นะ
ใหญ่ด้วยขึ้นไงเนี่ยสวิงมาเลยหรือ
อุ้ยโอ้โหปลากิน
ฝาก็กินเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เนี่ยปลา
เย้ เฮ้มีอาหารแล้ว เฮ้เลยโอ้โห มีอาหารแล้วครับ มีคนก็นอนอยู่นะครับไม่ไหวแล้วครับ
สวยครับ สวยงาม
เอาเฮ้ยหรือกูไม่ได้คนเดียวนี่มาเนี่ยเดี๋ยวก่อน มาแล้วไตเก๋ครับ handline วันนี้ handline เข้ามาแรง
ของใหญ่ ของใหญ่ โอ้ยป๋าหยิบสวิงให้ผมหน่อยแล้ว เดี๋ยวยกแล้วเอาขา
ดูหน่อยดูหน่อยต้องดูหน่อยแล้ว ไม่เห็นนะไม่เห็น
ไซโล
โอ้ไตเก๋มาแล้วครับ ซาซิมิอีกแล้วโอ้โหนุ่นก็หลับจัง ยอด นี่โอ้โหคุณครับโอเค พี่ได้ป่ะ มาอีกแล้วพี่มาคุยปลาวิ่งเลย ไอ้ตัว ถ้าโดดด้วยเป็นปลาไอ้ดาบๆเลยนะ
กดคามือ แต่ปะนี่ไม่ฉี่แล้ว
มันแรงไง
แรงเยอะ
สี่คนครับอุ้ยเป็นไงเล่า ได้แล้ว
ชีวิตมันสั้นอย่าไปเครียดมากไป มีแต่ปัญหาปล่อยให้มันลอยไป ถ้าเจอแต่คนที่พาเราหนักใจ
มาแล้วครับ
ก็เปลี่ยนเส้นทางมาเฮฮาด้วยกันไหม
มาแล้วครับ
โลกนี้มันกว้างไม่จมกับเรื่องเดิม
อุ้ย
มาคลายเครียดกันเติมความสุขให้
กดมาแล้ว
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวล่แค่มีเฟซกับเหยื่อคู่ใจก็มันได้ทุกโหมด
นี เอาแล้วเอาเข้าเรือก่อน
โลกนี้มันกว้างให้จมกับเรื่องเดิมมันคลายเครียดกันเติมความสุข
ไม่ต้องตักแล้วบอกเลย มาแล้วครับพี่มา มีหนามตำบ้างนะ ขอหนามตำมาที
แค่มีแต่กับเหยื่อคู่ใจก็มันได้ทุกโหมด
โอ้ระเบิดเขาดีอ่ะระเบิดเขาแนวเลยอ่ะ โอ้โห
ตัวจมเร็ว
อ๋อโหเราว่าแล้วเขาโยนเหยื่อเลย ผลงานครับโอ้โหเป็นไง
จมเร็วนะ
นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยครับตอนนี้ครับ
มานอนครับ มานอนช่วยครับช่วยนอน
นอนเชื่อขับรถกลับด้วยฮะ อันนี้ตอนขับกลับคุณหลับแล้วนะ
ไม่รู้นะต้องส่งถึงบ้านต้องส่งถึงบ้านนะ
เกยซิ่ง เกยซิ่ง มาแล้วครับพิมพ์นานครับ
มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับนี่ มาแล้วครับ
ของใหญ่ครับ
หลับอีกแล้วครับ ของใหญ่มาแล้วครับเดี๋ยวเขา
ไอ้ตีบอกนะใช้ตะขอนะ
เปลี่ยนความทุกข์ ให้เป็นเสียงอาต้อง
เจ๊คนก็
อ่า
วิ่งดีเหลือเกินนะตัวเนี้ยวิ่งแปลก
ไม่มีดราม่าไม่มีปัญหามีแค่
ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ
ๆบอกยาวบอกเลยนะ
คันเบ็ดและเสียงหัวเราะของพวกเรา
ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
มันกว้างอย่าจงกับเรื่องเดิม
ชอบชอบวิ่งเข้า เครื่อง
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลแค่มีเบ็ดกับเหยื่อคู่ใจก็มัน
ครับ เดี๋ยวก็ยกไปยกมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหนักเนี่ย เฮ้ยมันเถียงเว้ยมันเถียงเว้ย
เราพาไปตกปลานั่งริมคลองนั่งมองน้ำให้ชื่นตาโยนเหยื่อลงไปแล้วนั่ง
ยังตัวยัง
ยัง
ยาวๆต้องใช้ตะขอนะใช้สวิงไม่ได้นะ แบนๆก็โอเค
ถ้าตกปลาได้ไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรขอแค่วันนี้เธอได้หัวเราะกันไปกับฉันชีวิตง่ายๆไม่ต้องไปคิดเยอะแยะความสุขอยู่ตรงนี้ถ้าเธอมาเจอ กับเรา
มันแบนใช่ไหมโอ้ยเบลเลอร์เลยอ่ะ
อ๋อสวิง มือสวิง
ตะคอนตะคอน แหม่ เขามืออาชีพแล้วเขาจ้วงที่จะได้เลย
นานๆมาที
เย
เย้
้ นานๆหลับไปแล้วแกล้งขับลงหอยตีน ปลาอะไรครับ
นั่งจะหลับอยู่แล้วครับ ปลาซาซิมิ
ซาซิมิ โอ้หลายหลายตัวเนี่ย เย้นอนหลับไปแล้ว
เพราะว่า
โอ้โหสุดยอด
เป็นไงครับ โอ้โห
โอ้ย
แจ่มไหมครับ
แจ่มครับโอ้โห สุดยอดครับผมวันนี้พี่น่าได้คนเดียวเลยนี่หว่า ผมได้ตัวเดียวคนนี้ก็สบายนะฮะ นอนนี่มียกนิ้วด้วย ตื่นมาตักก็ยังดีวะ ไปไหนก็ไหนไหนละ
ช่วย
มาครับผม ตอนนี้ ไต๋เก๋ทำซาซิมิแล้วครับโอ้โห ซาซิมิปลาสาก บรรยากาศครับแสมสารนะทะเลแสมสารครับ โอ้โหเป็นไงวันนี้ลมค่อนข้างจะแรงครับ ว้าว นี่ ดูมืออาชีพ ซูมใกล้ๆเลยครับตัวนี้ครับอ๋อ แน่แน่ นี่ครับเป็นปลาสากนะครับ ว้าวแท้เป็นไงล่ะ อากาศตอนนี้ก็ลมค่อนข้างจะแรงครับ ปลาก็กินอยู่นะ คนนอนก็นอนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ สุดยอด เป็นไงครับ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับโอ้สนุกเลยเนี่ยอาจารย์นุนเยอะอย่างเดียวเลย ดึงดาวอย่างเดียวเลยฮะ
ผมคอมเมนต์ใส่ได้ป่ะ
ฮะ
ที่นอนเล็กไปหน่อย
ปลาแช่ ปลาแช่แบบว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วรู้สึกแก่กาคุณแล้วนะครับ
วันหลังเอาเปยวน
มีทำไปยวนด้วยนี่ครับ
ไว้ในความทรงจำ ทุกหยดน้ำเค็มนั้นคือ
นุนได้ปลาสากเหรอ
เสี้ยวนาทีนี้
โอ้โหนี่
ไม่ต้องการสิ่งไหน แค่มีเธออยู่ข้างกายกับเสียงของทะเล
เอ้ย
ออกไปโอบกอดทะเล
โทษ
ปล่อยใจให้ลอยไปไม่มีจุดหมาย
ทั้งวันครับ อันนี้ผมตกให้
ปลายของฟ้าเป็นทางเรา
ตัวเบื่อด้วยมีเบื่อด้วย
ลงไม่ได้
อารมณ์ไม่ได้
ตามคลื่นทะเล
เดี๋ยวมานั่งกินก่อนครับเดี๋ยว ค่อยกลับอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้มั้ย
ร่มๆกัน
เอาหน่อยเอาหน่อยเป็นไงบ้างครับโอ้โห
กินสดก่อน กินสดให้รู้รสก่อน
สีสวยเนี่ย
นี่ นี่
ตัวหัวจะทิ่มอยู่นะ เป็นไงบ้างครับโอ้โห ตื่นมาก็กินเลยครับ
โอ้โหเยอะใหญ่เลยคำนั้นอ่ะโอ้
นู่น
เหยื่อกูอ่อยงั้นเลยลอยไปนู้น พี่นาฏกินหน่อยครับโอ้โหนี้ ซาซิมิกลางทะเลเป็นไงบ้าง
เป็นจมูก
อ้าว กินจิ้มอะไรดีวะ จิ้มไม่ถูกเลยครับโอ้โหทีมงานบางปะกงแล้วนี่
ยอด
2-1เนื้อหาว่าลุมอ่ะ
โอ้นอน
ก็เลยส่งให้พี่อำนาจคนเดียว
เราก็ปล่อยใส่ใจเกอัดมาเลยคนเดียวเลย บรรยากาศครับเดี๋ยวเราไปกินกันครับนี่ซาซิมิ
โอ้ย
ว้าว
แล้วโดนตัง
โดนทางลำเราอ่ะ
ดูเลยประสาทขึ้นมาเต็มเลยคือตรงนั้นน่ะ
ของเราไม่เห็นมีอะ
ของเราเงียบ
เราอ่อยเหยื่อ
ไปให้เขา
โอ้โห
แล้วประสาทมัน
ฝั่งนู้นปลาสากครับ ฝั่งเราปลาขาว
กลับเร็วก็ดีว่าเผื่อเวลา
ใช่
ทำปลาด้วย
เพิ่ง4 โมง
โอเคครับผมงั้นก็ลืมตามนะครับ
พอละ
คลิปนี้พอละ มาพักผ่อนครับว้า
เดี๋ยวก็ไม่หมดละ
<laughs>
แดดอุ่นๆลูบไล้ผิวกาย สายลมโบกไหวลูบไล้หัวใจ คลื่นซัด กระซิบแผ่วเบา เสียงของทะเลกำลังเรียกเรา ออกไปโอบกอดทะเลปล่อยใจลอยไปตามคลื่นหาดทราย ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม เท่าจนน้ำใสเย็นสบาย
ต้องล้างแป๊บเดียว
แดดสีทองทาปลายขอบฟ้า
นานไม่ได้นาน เดี๋ยวล้างเอา
โลกทั้งใบเหมือนหยุดเวลา เมื่อเธอและฉันอยู่กลางทะเล ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจลอยไปตามคลื่นหาดทราย
น้ำออกเปรี้ยว เปรี้ยว
ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม
บ้านเราน้ำมันไม่เค็ม เปรี้ยว
ภาพไว้ในความทรงจำ
เปรี้ยว ไม่ใช่โล่
ทุกหยดน้ำเค็มนั้นคือคำว่ารักเสี้ยวนาทีนี้
ลอง ผมกินโล่
ไม่ต้องการสิ่งใด แค่มีเธออยู่ข้างกายกับเสียงของทะเล ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจให้ลอยไปไม่มีจุดหมาย
อยากกิน
ปลายขอบฟ้าจะเป็นบ้านเรารักเราล่องลอยไป ตามคลื่นทะเล
เอาได้
แดดอุ่นๆลูบไล้ผิวกาย สายลมโบกไหวลูบไล้หัวใจ คลื่นซัด กระซิบแผ่วเบา เสียงของทะเลกำลังเรียกเรา ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจลอยไปตามคลื่นหาดทราย ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม เท่าจนน้ำใสเย็นสบาย แดดสีทองทาปลายขอบฟ้า โลกทั้งใบเหมือนหยุดเวลา เมื่อเธอและฉันอยู่กลางทะเล ออกไปโอบกอดทะเล ปล่อยใจลอยไปต มคลื่นหาดทราย ท้องฟ้าสีครามเป็นพยานความหมายให้รักพัดพาหัวใจไปไกลกว่าเดิม เก็บทุกภาพไว้ในความทรงจำทุกหยดน้ำเค็มนั้นคือคำว่ารัก
สร้อยทองคำ ระวังสร้อยทองคำอ่ะ จะดีเห็นเนี่ย
เสี้ยวนาทีนี้ ไม่ต้องการสิ่งไหน แค่มีเธออยู่ข้างกาย เสียงของทะเล ออกไปโอบกอดทะเล
ในสุดก็ถึงแล้วของไม่เก็บเลยบาน
ปล่อยใจให้ลอยไปไม่มี
เย
รอดแล้ว
จุด้ หมาย
รอดแล้วเว้ย
ปลายขอบฟ้าจะเป็นบ้านเรารักเราล่องลอยไป
ไปครับนี่เรือของแท้เนี่ย
ขายเยอะ
ตามคลื่นทะเล
เดี๋ยวจะเดินเซหน่อย
เมากันเอง
เราไปไหนครับอ๋อหนู ล้างอุปกรณ์แป๊บนึงครับ โอ้โห มีห้องพักเยอะแยะเลยครับ แสมสาร มีที่พัก มีบังกะโลเต็มเลย
อะไรมากหรอก
เยอะหน่อย
มาแล้วครับ วันนี้นะครับโอ้โห
ไอตัวนี้ไม่
ไปมาเยอะแยะ
วันนี้น่าจะปลาขาวเน้นปลาขาวเลย
ไอ้นี่ปลาอะไรถ้าเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้นี่คืออะไรนะ
ไป ตากเค็มไง
วันนี้เล่นนี่ทั้งวันเลยครับ
โอ้เนี่ยข้างหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อย่างมัน
เอา ใส่เสือไปไหนแล้ว เอารถมา แล้วสรุปแล้วให้ใครกับตังค์นะ
เอาใจตังค์หน่อย
ไตไม่เอาตังค์
แต่จะดีครับวันนี้ครับ เฮ้ยรถมา หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย วันนี้ได้ปลาจานเลยเนี่ยปลาขาวๆเต็มเลยเนื้อดีงั้นเลย เน้นปลาเนื้อดีครับ
กัน ดูเยอะ ไอ้พวก ไอ้เนี่ยไอ้ถัง
เฮ้ยพวกเราพร้อมกันหรือยังออกไปตกปลากันเถอะ
ครับผมตอนนี้ก็ เท่าที่ไปแสมสารทุกวันนี้นะครับก็มีที่พัก รีสอร์ทขึ้นมากมายเลยครับนี่ครับกำลังก่อสร้างกันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาพักแล้วก็มาตกปลานะครับตามสะพานปลาเนี่ยครับ พักแบบชิลๆ แต่ราคายังไม่รู้เท่าไหร่นะครับเรายังไม่เคยมาพักครับ เนี่ยฮะ แต่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะแสมสารก็มีที่พักเยอะเยอะกว่าเดิมแหละ นี่ครับ ตามสะพานปลาเขาก็ทำ เป็นบังกะโลเป็นที่พักกัน ทุกสะพานเลยเนี่ย นี่ครับของกินมีนะครับแสมสารครับ ที่นี่ของกินก็มีเยอะครับผมเนี่ยครับหลากหลายมากมายครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกสรรกันได้นะครับ ตอนนี้พวกเรามาตกนี่เราก็ มาจอดรถไว้ที่วัดช่องแสมสารนะครับหลวงพ่อดำครับ ที่จอดรถกว้างขวางเลยนี่เดี๋ยวเราพาไปดูครับตอนนี้เรามากับไตเก๋นะครับผมลงเรือกับไตเก๋ ค่าเรือก็3คนก็ 5,500 บาท จะคุ้มนะเนี่ยคุ้มมาก ขนปลากลับบ้านกันไม่หวัดไม่ไหวอะ นี่ครับทำซาซิมิให้กินด้วยนะ นี่ครับอาจารย์นูนลงไป กดตังค์แป๊บนึงนี่ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะ นักท่องเที่ยวเริ่มเดินกันแล้ว นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับวัดช่องแสมสารนะครับกด GPS ดีๆนะครับ มันจะมีอยู่2วัดนะจะมีวัดแสมสารกับวัดช่องแสมสารเรามาวัดช่องแสมสารนะ จอดรถกันนี่ครับร้านกว้างใหญ่ครับ ดีมากเลยมีห้องน้ำมีอะไรหมดเลยครับที่นี่ดีมากครับโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับมะเหมี่ยวศรีวาไรตี้เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับผมอย่าลืมไตเก๋นะครับสู้ๆ
พวกเราคือนักตกปลา ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah ไปกับนายมะเหมี่ยวศรี ท้องฟ้าเปิดไม้ใหม่กำลังรอเรา มะเหมี่ยวศรีนำทางพวกเราไปลุยกันเลยพวกเราคือนักตกปลา ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah นายมะเหมี่ยวศรี